ดีค่ะ วันนี้แม่รถจะ มาบอกว่า เรามีพื้นที่น้อยนะคะกระเทียม แล้วก็เอากระเทียมเนี่ยนะคะมาปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้ค่ะเรามีพื้นที่น้อยใช่ไหมคะ เราอยู่คอนโดนะคะเราอยากกินกระเทียม แล้วก็ปลูกใส่กระถางเล็กๆอย่างนี้ค่ะกระเทียมมันจะขึ้นง่ายค่ะ ไม่ต้อง หน้ามากสองอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่จ้ะ เมนเราก็จะทำแบบนี้ค่ะปลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะถมดินแบบนี้นะคะ สาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็เอาวางตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอานี้เสียบใหม่นะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยเราอยู่คอนโด เราไม่ได้มีบ้านหลังโตเหมือนคนอื่นเขา เราอยากกินกระเทียมระดับน้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เสียบเสียบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสียบไปนะคะ เสียบไประยะมันก็แล้วแต่ชอบ มันก็จะออกมาออกหนาตึ๊บแม่รสชอบปลูกเยอะๆกินง่ายๆกินใบมันอย่างเงี้ยค่ะ แม่รสเป็นหวัดไม่หายนะคะ กินยาเยอะแล้วค่ะ นะคะเสียบเข้าไปค่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ เสียบเข้าไป แล้วมันก็จะออกมาเป็นต้นเองนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะ กระเทียมเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองค่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ในพื้นที่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะให้มันอย่างนี้นะคะ แต่มันก็หายค่ะแล้วก็เอาดินมาถมถมมัน นี่ค่ะเอาดินมากบกบ ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ทีนี้นะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ จะออกมาเป็นแบบนี้จ้าเห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะสวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ได้กินเลยจ้าเห็นไหมคะ แม่รสออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะเห็นไหมคะ คุณอยากกินใบนะคะกินได้เลยค่ะกับน้ำพริกปลาทูนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่เราน้อยใช่ไหมคะ มันก็ได้แค่นี้เราก็ต้องกินแบบนี้ค่ะอร่อยค่ะนี่ค่ะหอมค่ะ นี่ค่ะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ นี่ก็ไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็โผล่แล้วค่ะกระเทียม ไม่ต้องนั่นเลยค่ะไม่ต้องยุ่งยากเหมือนอย่างอื่นนะคะอยากกิน เหมือนสมัยเป็นเด็กพ่อแม่เราปลูกให้กินค่ะ แล้วก็จะเด็ดกิ่งก้านนะคะแต่ว่าแม่รถไม่อยากตัดตอนนี้แม่รถไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปตามแม่รถใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ